สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดระนอง และพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน กับผมคงกฤษ ฉัตรมาลีรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนอง ปีใหม่ปีนี้ สองพันห้าร้อยสิบหก ขออวยพรพ่อแม่พี่น้อง ขอจงมีแต่ความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนามุ่งมั่น สุขภาพร่างกายแข็งแรง ตลอดปีและตลอดไป และขอให้พ่อแม่พี่น้องในปีที่ผ่านมาที่พบจากปัญหาอุปสรรคและสิ่งที่ไม่ดี ขอให้ผ่านพ้นไปในสิ่งที่ไม่ดี และขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆ ในตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดระนอง ก็ต้องขอกราบสวัสดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดระนอง และพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ตลอดปีและตลอดไป ขอกราบขอบคุณครับ
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พ้องชาวไทยจงสวัสดี